อีดายองอาลัยเพื่อนรัก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ อีดายองโพสต์ไอจีส่วนตัวอาลัยอดีตเพื่อนร่วมทีมโกยูมินที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายอำลาโลก โดยเปิดคลิปภาพตอนร่วมทีมฮุนได พร้อมเพลงประกอบ See You Again จากเหตุการณ์สุดช็อกวงการวอลเลย์บอลเมื่อโกยูมินอดีตวอลเลย์บอลทีมฮุนไดฮิลสเตททีมในโคโววีลีกวัย 25 ปี ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพัก โดยสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยอาการซึมเศร้า เมื่อเช้าวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับโกยูมิน นักวอลเลย์บอลของทีมฮุนได เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับอีดายอง มือเซตสาวสวยทีมชาติเกาหลีใต้ แต่ภายหลังปิดฤดูกาลโกยูมินได้ลาออกจากทีม ในขณะที่อีดายองย้ายไปร่วมทีมฮึงกุ๊กพิงสไปเดอร์ ทีมเดียวกับคู่แฝดมือตบหัวเสาทีมชาติอีแจยอง ล่าสุดภายหลังทราบข่าวเพื่อนสนิทเสียชีวิต อีดายองได้โพสต์ไอจีส่วนตัว เพื่อแสดงความอาลัยและระลึกถึงเพื่อนรัก โดยเป็นคลิปของโกยูมินขณะเล่น ฝึกซ้อมและแข่งขันร่วมกับอีดายอง ขณะร่วมทีมฮุนไดฮิลสเตท พร้อมเพลงประกอบ See You Again โดยมีแฟนวอลเลย์บอลและแฟนคลับของอีดายอง มาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งสำหรับเพลง See You Again นะครับ เป็นเพลงแนวฮิปฮอปของแรปเปอร์ชาวอเมริกันวิสคาลิฟานะครับ ร้องและเล่นเปียโน รับเชิญโดยชาลีพุทธนักร้องชาวอเมริกัน เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แนวแอคชั่นเรื่องเร็วแรงทะลุนรก 7 นะครับ เป็นการไว้อาลัยแด่พอล วอลเกอร์ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในเดือนพฤศจิกายน คศ 2013 เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรจากเพื่อนรักที่เคยร่วมงานกันมานะครับ ซึ่งนะครับ ในการตายของเธอที่จากการฆ่าตัวตายนะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับว่าที่ตัวเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายนั้นนะครับ ก็มีข่าวออกมาว่านะครับ เจ้าตัวได้ลาออกจากทีมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวทนแรงกดดันของสังคมและถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างหนักหน่วงนะครับ ถึงฟอร์มการเล่นที่ตกลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อีกทั้งยังถูกโค้ชตำหนิอย่างหนัก จนตัวเธอเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าและได้ประกาศอำลาทีมในที่สุดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำพยานเพิ่มเติมเพื่อ ประกอบคดีนะครับทั้งเพื่อนและครอบครัวของเธอเองนะครับ ทางช่องเรื่องของผม by ช่างยอดก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวงการวอลเลย์บอล ที่น่าใจหายนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลที่ยอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ